ตาใสแป๊วเลยท่านผู้ชมเอ๋ย
พี่ก๊อกเห็นไหมตัวเลขบนหัวน่ะ
เห็น ไหน
ตัวเลขบนหัวงู
เลขอะไรอ้าปากแล้วท่านผู้ชม
เอาตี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 เลข
ไหนตีเลข
กำลังว่าจะไปเอา
โอ้ โอ้โผล่ออกมาเยอะแล้ว มันจะมาหาเราไหมน้องปอน
ค่ะใช่
มันจะออกมาหาเรานั่นนะ
มันจะไปหาเขียดตามหาเขียด
เออ มันตามหาเขียด เราไม่
เอาพี่ก๊อกหนูไม่แน่ใจ
อยู่ที่ปู่อนันตนาคราชนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้
บริวารปู่
วันนี้อาจารย์นอตตี้ก็ฝันเห็นงูด้วยงูเล็กงูน้อยแบบนี้แหละ โอ้แลบลิ้นแผลบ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 เลยดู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  ออกมาแล้วออกมาแล้วทำอะไรน้องปอน โอ้ย งูไล่เขียด <laughs> งูงูไล่เขียดนี่เขียด
หาอาหารอยู่
เขียดโดดลงนั่นแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้งูน่ะ
ไหน งูงูมันไล่กินเขียด
ไปไหนแล้ว
ไหน
ตัวสีน้ำตาลค่ะดูดีๆนะระวังมันฉกนะ
ไหน
เห็นไหม
ตัวใหญ่ไหม
นั่นนะ
ไหนไหน
อ้าวมา
โอ้จริงด้วยเนี่ยนะโอ้ยงูตัวเล็กๆเอง มันจะฉกได้ยังไง
โอ้ไปประมาทพิษมัน
ดู
เห็นหรือไม่
อยู่นี่ครับ อยู่ที่ปู่อนันตนาคราช
ไหนพี่ก๊อฟไปไหนแล้ว
นี่ครับ
จอบเดี๋ยวจะโผล่มา
งูมันไล่กินเขียด
โอ้แสดงว่าเรา
งูกินเขียด
แสดงว่าเรามาช่วยชีวิตเขียดได้ไง
เออ น้องปอน น้องปอนมาช่วยชีวิตเขียด
ไม่ค่ะไม่ หนูมานี่หนูว่าจะเดินข้ามไปมันเลื้อยมาพอดี
ไหนพญานาคน้อย มันเข้าไปในรูนั่นแล้ว
เออมันหลบใต้พญานาค
อืม หลบอยู่ในใต้พญานาค
นั่นน่ะหัวมันเห็นไหม
ไหนไหนไหน
เห็นหัวมันไหมโผล่ออกมา
ไหน
นี่ดูในกล้องหนูนะเห็นไหม
ไหน
ไม่รู้นี่
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
นั่น
ไหนทำไมพี่ไม่เห็น
อ้าปากใส่เลย
ไหนน้องปอน พี่เห็นแต่ในกล้องแต่ว่าใน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นนั่นครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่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 เห็นเลยนี่นี่นี่ครับ โอ้อยู่หลบอยู่นี่เองนี่นะ ตาใสแป๊วเลยท่านผู้ชมเอ๋ย
พี่ก๊อกเห็นไหมตัวเลขบนหัวน่ะ
เห็น ไหน
ตัวเลขบนหัวงู
เลขอะไรอ้าปากแล้วท่านผู้ชม
เอาตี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 เลข
ไหนตีเลข
อ่ามันมีลายบนหัวน่ะ
เออลายบนหัว โค้งโค้งดู
เฮ้ยมันสู้กล้องนั่นน่ะพี่ก๊อก
อืม มันอ้าปาก
เอาเลขอะไรดีเรา
เลขอะไรดี ดู ไม่หลบง่ายเลย มันเป็นโค้งๆเหมือนตัวยูกลับหัวเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมดูนะ ตีเป็นเลขอะไรนะ
ต้องให้ เอฟ ซี ช่วยตีเลขแล้วล่ะ
อืม
อันนี้มันงูอะไรคะเนี่ย
ถ้าบ้านพี่จะเรียกงูเพลาหมักพริกอะไรอย่างนี้แหละ
มันมันกัดไหมคะเนี่ย
มันก็กัดอยู่นะ
อือหือ
เนี่ยท่านผู้ชมดู
มันมันไล่เขียดเนาะ
มันมันโผล่หัวมาตลอด มันไม่หลุบไปเลย มันไม่ผลุบเข้าไปในรูเลยนะครับ
อุ้ยมันอ้าปากด้วย
นะมันอ้าปากด้วย
มันกำลังหิวเลย
เออ มันกำลังไล่กินเขียด
กำลังว่าจะไปเอา
โอ้ โอ้โผล่ออกมาเยอะแล้วท่านผู้ชม แลบลิ้นด้วย อุ้ย อาตีนะครับท่านผู้ชมตีหัวนะมีมีมีลายนะครับเนี่ยมันกำลังจะเลื้อยออกมานะท่านผู้ชมออกมาแล้วมาครึ่งอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย มันจะกัดเราไหมมันอ้าปากใส่เราด้วยนะ ไหนให้เลขอะไร มันเลื้อยออกมาแล้วเนอะ นะเลื้อยออกมาแล้วท่านผู้ชมเอาดูว่ามันจะไปไหน เอามันจะมาหาเราไหมน้องปอน
ค่ะใช่
มันจะออกมาหาเรานั่นนะ
มันจะไปหาเขียดตามหาเขียด
เออมันตามหาเขียดเราไม่
เอาพี่ก๊อกลองหลบถอยให้มันนิดนึงเผื่อมันออกมาทางนี้
ไหนดู อ่ะทักทายกล้องหน่อย เข้ากล้องนานเลยนะเนี่ย ดู
เอาจนแปดนาทีอะค่ะ
ดู ดูท่านผู้ชม ออกมาออกมา โอ้ท่านผู้ชม
กล้องหนูไม่น่าโฟกัส
อยู่ที่ปู่อนันตนาคราชนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้
บริวารปู่
วันนี้อาจารย์นอตตี้ก็ฝันเห็นงูด้วยงูเล็กงูน้อยแบบนี้แหละ โอ้แลบลิ้นแผลบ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 เลยดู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  ออกมาแล้วออกมาแล้วดูจะไปไหน
พี่ก๊อกตีไปเลขอะไรคะเลขงูเนาะ
เลขงูงูก็เจ็ด แต่หัวน่ะ ดูลายหัวโอ๊ย
โอ้ยตกใจว่าเงินว่างู
<laughs> กระเป๋าที่ตก จะไปไหนออกมาออกมา
มันจะมาทางนี้มันตามหาเขียดแน่เลย
นะครับ นี่ท่านผู้ชม มันตามหาอาหาร
งูโผล่ตรงปู่อนันตนาคราช
เนี่ยทักทายกล้องด้วยดู
แล้วก็มาหลบอยู่ใต้พญานาคเลยนะเนี่ย ใต้รูปปั้นพญานาค
ใช่ออกมาครึ่งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่ออกมาครึ่งตัวแล้ว ไหนดูนี่ออกมาครึ่งตัวแล้วดู ดูจะไปไหนจะไปไหน ออกมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว อ้าวเข้าไปอีกแล้ว หลบเข้าไปที่เดิมนี่เข้าไปในรูแล้วท่านผู้ชม เข้าไปในรูแล้วนะนั่นโผล่หัวออกมาอีกที่หนึ่งเห็นไหม นะครับ
อยู่ตรงใบไม้นะ
อ่านะครับ นี่ อ่ะ
มันไม่กลัวเราเลยเนี่ย
เออไม่กลัวเราเลยสวัสดีครับปู่ขอโชคด้วยเด้อ
หรือเป็นงูเจ้าที่บอก
บริวารของปู่ นะเข้าไปในอีกแล้ว
งูเจ้าที่บอก
เจ้าที่ นี่นะครับท่านผู้ชม
ตรงนู้นแล้ว
อยู่ที่ปู่อนันตนาคราชนะครับ ไหนไปไหนน้องปอน
มาฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
นี่ครับอยู่ที่ปู่อนันตนาคราชนะครับ ไหนไปไหนแล้ว
เมื่อกี้หัวมันอยู่ฝั่งโน้น
เห็นที่หัวนะมีลายแต่ว่าผมตีเลขไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม
อืม
ว่าเป็นเลขอะไรถ้าใครเห็นเลขก็คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเห็นเลขอะไรที่ หัวของงู
หลบอยู่ใต้พญานาคจริงๆนะ
หลบอยู่ใต้พญานาคครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นพญานาคบริวารเนาะ
อืมบริวารปู่อนันตะ
นะ เนี่ยบริวารปู่นะอยู่เนี่ย นี่ครับนี่ระฆังเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะระฆังมีหมายเลขไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะดูนะ
เงียบเลยทีนี้
เนี่ยดูระฆังอันนี้นะ เพราะว่า เขาหลบอยู่ใต้ฐานพญานาคบริวาร อันนี้นะครับเดี๋ยวดูนะผมจะดู
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาอีกแล้วเหรอ
ออกที่เดิมค่ะออกที่เดิม ฝั่งนู้น
เป็นบริวารตัวที่ หนึ่งสองสามนะครับ บริวารตัวที่สาม เนี่ยครับ เป็นบริวารตัวที่สามนะครับคืออันนี้ นับจากนับจากตัวนี้เนาะเพราะว่าเวลาเราวนเราจะวนด้านซ้ายตัวนี้ก็นับเป็นตัวแรก ตัวนี้เป็นที่สอง เป็นบริวารตัวที่สามนะครับ นะครับ
มันเลื้อยมา
เป็นงูเล็ก
รีบวิ่ง
งูน้อยนะครับอยู่ตรงนี้ครับ
เอากล้องมา
บริวารตัวที่สามเดี๋ยวผมหาเลข ที่ระฆังให้
ขนาดของลำตัวน้องเนี่ยประมาณ นิ้วนิ้วนางนิ้วนางผู้หญิง นิ้วนางของผู้หญิง
เดี๋ยวผมหาดูก่อน
มันโผล่หัวมาแล้วเนี่ยพี่บอก
นี่ครับ ไหนโผล่ออกมาอีกแล้วเหรอ
ที่เดิมที่เข้าไป
โอ้ เดี๋ยว
นั่นน่ะ
ที่หาตัวเลขก่อน อยู่บริวารตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม นับมาเลยนะครับผมให้ดูนี่นะ อยู่ข้างปู่อนันตนาคราชนะครับ
ตอน
หนึ่งสองสาม นี่ครับปู่อนันตนาคราช
ไม่มา
ด้านหน้าก็ มีลูกศิษย์อาจารย์นอตตี้นั่งรอ พบอาจารย์นอตตี้อยู่นะครับ ผมหาเลขที่ระฆังก่อน หาก่อนนะ มีไหมมีเลขระฆังไหมครับ ผมหาก่อนนะท่านผู้ชม ที่แน่ๆตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม อยู่พญานาคบริวาร นะ พญานาคน้อยหนึ่งสองสามครับ หาเลขระฆังก็ไม่มีครับ มาดูนะท่านผู้ชม ยังอยู่ในนี้ไหมครับ มันไล่กินเขียดนะเข้าอยู่ในรูนั้นนะครับ อยู่ในรูนั่นแหละ ผมจะพานับบริวารของปู่อนันตนาคราชที่อยู่รอบๆปู่อนันตะนะครับ ด้านนี้มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับสิบ นะครับมีสิบ มาดูฝั่งที่ผมเห็นงู ครับ ฝั่งที่ผมเห็นงู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เป็นสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเป็นสิบเจ็ดฝั่งนี้มีเจ็ด นี่ที่ผมเห็นงูอยู่ องค์ที่สาม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ก็ฝันเห็นงูเล็กงูน้อยเต็มรถซาเล้งเลยนะครับ รถซาเล้งอาจารย์ก็เมื่อวานพี่อ๋อบอกว่าเก้าแปดสามนะครับ เลขทะเบียนซาเล้ง ครับขอบคุณครับ